นี่คือเรื่องราวของเด็กหนุ่มบนยอดดอยที่ไม่มีอะไรเลย นอกจากความฝันและภาษาจีนจากแม่ เมื่อความฝันถูกขโมย ความแค้นก็จุดประกายสงคราม สงครามที่ไม่มีใครหยุดได้ ดอยวาวี ชีวิตในวัยเด็ก สันติเติบโตในดอยวาวี จังหวัดเชียงราย แม่ของเขาสอนภาษาจีนให้ทุกค่ำคืน บอกว่าลูกต้องเก่งกว่าพ่อแม่ถึงจะรอด ที่นั่นไม่มีโรงเรียนดี ไม่มีอินเทอร์เน็ต แต่มีความฝันเต็มหัวใจ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนังเล่าเอง ช่องที่จะเล่าหนังให้คุณอิน และอยากตามไปดูหนังมากกว่าเดิมแน่นอน เพราะเราจะเล่าให้คุณงง งง และก็งง <laughs> ติดตามกันได้เลยจ้า
ภาษาจีนให้ทุกค่ำคืน บอกว่าลูกต้องเก่งกว่าพ่อแม่ถึงจะรอด ที่นั่นไม่มีโรงเรียนดี ไม่มีอินเทอร์เน็ต แต่มีความฝันเต็มหัวใจ ย้ายเข้ากรุงเทพ เริ่มต้นชีวิตใหม่ หลังแม่จากไป